เขย่าครับผม <laughs> โอ้ย เอาขอไปปิ้ง ขอไปปิ้งเด้อ อือหือ พวกดาอีก <laughs> หลังเล็กหลังน้อยยังจะไปเอามันอีกไง เอา ขอครับผมอือหือน้ำหวานนะฮะ อืม อืม หวานอมเปรี้ยวครับผม อือหือ ขอปิ้งเลยนะ ขอครับผมอันนี้เอาไปปิ้งนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิป ไปครับต่อใหญ่แล้วฮะ สวัสดีครับผม อ่ะรังนี้อยู่ไม่ไกลทางเท่าไหร่นะครับ เป็นทางเข้าไร่อะไรเงี้ย เกาะกับต้นสักนะครับผม รังก็พอได้อยู่แต่ น้ำไม่ค่อยดีนะครับ เหมือนกับทำรังไม่เต็มที่อะไรประมาณนั้นนะฮะ สูงครับผม ไปหาที่อื่นต่อบ่อยมันนะ อ่านี่ก็อีกรังหนึ่งนะครับ สังเกตว่ามันจะทำรังน้อยมากนะครับอาจจะมีสักฝากิโลนิดๆนะครับ แล้วก็แน่นนกกระจาบนะครับผม ตอนนี้บางที่เนี่ยดูนกกระจาบไม่ได้ บางครั้งผึ้งนะครับ ผึ้งเกาะนานคือเกาะเจ้ารออาหารนะครับแต่ก็มีรังบ้างนะครับรังน้อยนะครับผมแต่ถ้ามีอาหารฝนลงดอกหญ้าอะไรเงี้ยต่างๆมันออกนะครับ มันจะขยายเบลเลอร์เลยรังเนี้ยนะครับ แต่ถามว่าตอนนี้มีรังไหมมีครับผมตรงกลางอย่างเดียวนะฮะ นั่นครับผมมีตรงเนี้ยนะฮะรังมีตรงนั้นเองนะฮะ ส่วนน้ำก็อาจจะเป็นเกสรบ้างนะครับ ตอนนี้นกกระจาบ ทำรังแสดงว่าผึ้งรังนี้เกาะนานเลยนะฮะ ไปครับผมปล่อยมันนะฮะ เห็นรังข้างในขาวเลยนะครับผม วันนี้ผ่านมาก็เลยมาดูรังที่ผมตีไว้นะครับผม ที่น้องก็พามานะรอยผมตัดหัวน้ำ ด้วยนะครับผม ไปรอบหนึ่ง ปล่อยไว้ก็โอ้โหจะเป็นเดือนซะแล้วมั้งนะฮะ ก็รู้สึกว่าจะมีน้ำบ้างแล้วนะครับผม หรือว่าฝ่ออันนี้ก็ต้องขึ้นไปลุ้นกันนะครับ ส่วนรังเจอมาช่วงนี้นะครับช่วงล่างแล้วนะครับผม ที่ผมปล่อยไว้ก็จะเป็นช่วงนี้นะครับ แล้วก็เจอใหม่นนคือเจอใหม่นะฮะ จะได้ข่าวก็ช่วงโน้นนะครับผม ส่วนน้ำก็ไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งตรงนี้ไม่รู้ว่ามันจะ work เปล่านะครับ เนี่ยฮะจะมีก็มีช่วงนี้นะครับผม หรือไม่ก็หยอดในรังหรือเปล่านะต้องลุ้นจริงๆนะครับผม ขี่มาเลยดูข้างทางนะครับผมเจอมิ้มรังหนึ่ง น้ำเปาะเลยนะ นี่ครับผม โอ้โห งามโพดฮะ โอ้โหหัวน้ำ มิ้มเต็มนะป่านี้นะครับผมแต่ป่ามันรก รังใหญ่ต้องมีครับผมถ้ารังเล็กน้ำขนาดนี้นะครับผม เป็นป่าตะขบป่าทั้งนั้นเลยไอ้ตะขบน้านะครับผมตัวกินเต็มหมดแล้วก็ มิ้มลงเยอะครับผม เนี่ยฮะคือป่าตะขบทั้งนั้นเลยนะครับผม เดี๋ยวหลังมาเดินดูนะครับผมต้องมีหลายรังนะครับ มานั่งพักร่มนะครับผมไม่ไหวโอ้โหแดด แดดร้อนน่าดูครับ จะเป็นลมนะครับผม <laughs> โอ้โหเมฆ ไม่ค่อยมีเลยนะครับผมแล้วก็โอ้โหแดดแดดสุดยอดมากเลย นะครับผมมาใส่ร่มไม้ข้างทางนี่เองนะฮะ ในกลางทุ่งนานะครับผม ร้อนจัดครับผม ไปได้ผึ้งมาบ้างแล้วนะครับผมลังหนึ่งมิมสองลัง ก็คุ้มค่าวันนี้คุ้มค่าอยู่นะครับ ไปกันต่อครับผม
ว่ามือออกดี ให้วิดีโอเออ
เคยละ
หน้าพ่อไม่ไม่โฟกัสนะ
หน้ามันดำจัดมาก
หนึ่ง สอง
ตรงนู้นไม่มีผึ้งลูกไม่ไปตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวไปเนี่ยทางนี้ไปดูมิมด้วยดูผึ้งด้วย สวัสดีครับผมอันนี้คือตัวผึ้งที่ผมทำคลิปที่เอาออกวันนั้นนะครับวันนี้ก็เลยเอามาต้มยำนะครับก็ผมแช่แข็งไว้นะฮะถ้าไม่แช่แข็งเนี่ยมันจะดำเลยนะครับก็ยังมีเลยนะครับเย็นไม่พอก็มีดำเป็นบางตัวนะเพราะฉะนั้นตัวอ่อนผึ้งเนี่ยต้องแช่ให้แข็งถ้าเราเอาไว้หลายวันนะครับผมแต่ถ้าวันสองวันเนี่ยผึ่งไว้ อากาศปกติข้างนอกได้นะครับ ต้มเนี่ยเราก็จะได้ซดน้ำของมันไปเลยนะฮะ เครื่องปรุงของเรานะครับผมที่จะใส่ต้มยำนะแล้วก็ยังมีต้นหอมผักชีนะครับ อันนั้นเอาไว้ใส่ตอนปรุงแล้วนะครับคือสุกแล้วเราถึงใส่ทีหลัง ส่วนอันนี้จะทุบต้มนะครับผม รสดีครับผม แป้งหวานหน่อยฮะ น้ำปลาครับ น้ำมะนาวครับผมเราใส่ตู้เย็นไว้นะครับ พริกป่นฮะให้มันหอมอันนี้พริกป่นครับผม แซ่บๆหน่อยนะครับ ได้ที่แล้วใส่ลงไปแล้วครับผม อ่าได้ที่ครับผมเดือดแล้วนะฮะเครื่องเครื่องหอมหมดแล้วนะครับเนี่ยตัวผึ้งมันจะไม่มีไข่นะครับผม อร่อยนะครับผมอย่างเงี้ยนะครับเป็นตัว ตัวหนอนทั้งนั้นเลยนะครับ บางที่มันปิดปิดฝาฟักแล้วก็จะเป็นตัวกอดอกนะครับผม โอเคครับผมแซ่บๆเลยนะฮะ ปรุงเครื่องเรียบร้อยนะฮะ ขั้นตอนสุดท้ายครับผม ปิดแก๊สครับ ใส่ลงไปเลย หอมมากฮะ ไม่มีไข่ครับผมอันเนี้ยนะครับคือไม่ต้องกลัวว่าจะติดฟันเลยนะครับ แต่ต้องเป็นเชิงอ่อน ตามชายรังเท่านั้นนะฮะที่จะเอาขี้ผึ้งออกได้นะครับ ต้มผึ้งครับผมแซ่บนะครับถ้ายังไม่แซ่บก็พริกป่นที่คั่วเองตำเองนะครับผม เพราะว่าเราไปซื้อที่ตลาดแล้วกลัวมันจะเก่านะฮะ กลัวไม่หอมว่างั้นเถอะนะครับผมสวัสดีครับ